วันนี้ก็มีหลายคนที่ตัดสินใจเดินทางกลับเข้ากรุงเทพแล้วนะครับเตรียมจะทำงานวันแรกของปีวันพรุ่งนี้ถนนมิตรภาพและเอเชียเริ่มหนาแน่นแล้วครับ สภาพการจราจรบนถนนทางหลวงหมายเลข 32 หรือถนนสายเอเชียตั้งแต่เขตจังหวัดชัยนาทจนถึงเขตรอยต่ออำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปริมาณรถเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเต็มทุกช่องทางใช้ความเร็วได้ประมาณ 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับมีการชะลอตัวตามจุดต่างๆที่เป็นคอขวดและคาดว่าคืนนี้จะยังมีรถสะสมมากขึ้นด้วย เช่นเดียวกับถนนมิตรภาพเส้นทางจากภาคอีสานเข้าสู่กรุงเทพเริ่มตั้งแต่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาต่อเนื่องอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีปริมาณรถสะสมเป็นทางยาวเลยนะครับบางจุดติดสะสมสลับหยุดนิ่ง ทั้งนี้มีการเปิดช่องทางจราจรพิเศษเพื่อจะเร่งระบายรถกันแต่คาดว่าวันนี้จะมีรถติดสะสมกว่า 100,000 คันบนท้องถนนซึ่งถือว่ามากที่สุดอีก1วันของเทศกาลเลย ปิดท้ายที่ถนนพระราม 2ครับฝั่งขาเข้ากรุงเทพพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครรถที่มาจากภาคใต้ตั้งแต่ช่วงเย็นปริมาณรถเพิ่มขึ้นนะครับใช้ความเร็วได้ประมาณ 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่พอมาถึงจุดที่เริ่มเข้าสู่พื้นที่ก่อสร้างรถก็จะเคลื่อนที่ได้ช้าสลับกับชะลอตัวคาดว่าตลอดทั้งคืนนี้ปริมาณรถจะเพิ่มขึ้นอีกขอให้ประชาชนคุณผู้ชมทุกท่านเผื่อเวลาในการเดินทางขับรถด้วยความระมัดระวังถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ